คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
เรามาศึกษาวิธีการทำปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับ สำหรับวัสดุที่ได้นะครับก็คือพวกเราเก็บใบไม้ใช่ไหม ทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน ก็นำใบไม้เนี่ย เอามาใส่ในคอก ทำเป็นคอกลักษณะเป็นคอกด้านหลังของพวกเราเนี่ยเป็นคอกนะครับ หรือไม่ก็ประยุกต์ใช้ เอาท่อ เอาใบไม้มาลง เป็นชั้นๆนะครับเสร็จแล้วเรามี เราเลี้ยงไก่ใช่ไหมเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นนคอกไก่ของเรา แล้วก็นำมูลไก่เนี่ยนะครับมาใส่อ่าเอามาใส่เป็นชั้นๆสลับกับใบไม้ประมาณยี่สิบเซนใบไม้ยี่สิบเซน อ่ามูลไก่ประมาณสักสิบเซนใบไม้ยี่สิบเซนประมาณนี้ ก็ มันก็จะเกิดกระบวนการหมักโดยธรรมชาติ อ่าการหมักโดยธรรมชาติ เกิดการย่อยสลายของจุลินทรีย์ อ่าในธรรมชาติหรือเราจะใส่พอดอของ ของพัฒนาที่ดินก็ได้เอามาใส่นะครับมันจะเป็นจุลินทรีย์นะครับเพื่อ เร่งประสิทธิภาพในการย่อยสลาย เราก็ ประมาณสักหนึ่งปีนะครับ ก็ กระบวนการย่อยสลายก็ จะเกิดขึ้นแล้วเราก็จะได้ปุ๋ยหมักชีวภาพที่มีคุณภาพ แล้วก็นำไปบำรุงพืชผักที่เราปลูกได้นะครับ สำหรับทางการเรียนรู้นี้ก็นักเรียนก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้นะครับ จะเป็นคอกทำปุ๋ยหมักของเรานะครับ ของโรงเรียนบ้านดงว่า อันนี้ก็คือใบไม้ที่เราหมักไว้ประมาณหนึ่งปีแล้วนะครับ ใบไม้ที่เราเก็บมาคุณครูก็เอามาใส่เครื่องบดใช่ไหมเพื่อเร่งประสิทธิภาพในการย่อยสลาย หลังจากนั้นก็เอามาวางกองเป็นชั้นๆเหมือนกัน กับใส่มูลไก่ ใส่ขี้ไก่ กระบวนการย่อยสลายก็จะเกิดขึ้น ใส่เป็นชั้นๆนะครับ ใบไม้ยี่สิบเซนแล้วก็ใส่มูลไก่เข้าไป ประมาณสักห้าเซนสิบเซนแล้วก็ใส่ใบไม้ลงไปเป็นชั้นๆ กระบวนการหมักก็จะเกิดขึ้นนะครับ ประมาณสักหนึ่งปีเนี่ยเราก็จะได้ปุ๋ยหมักนะครับ อันนี้ก็คือข้อปุ๋ยหมักที่เราทำเอาไว้ กระบวนการหมักย่อยสลายได้ สิ้นสุดแล้วนะครับ เราก็นำไปใช้ประโยชน์ได้ไปบำรุงพืชผักที่เราปลูกนะครับ นำมูลไก่มา กองเป็นชั้นๆนะครับ กับใบสลับกับใบไม้ อันนี้มูลไก่ นำมูลไก่มา กองเป็นชั้นๆนะครับ กับใบสลับกับใบไม้ อันนี้มูลไก่นะเราเทลงไป นำมูลไก่ จากนั้นใส่ใบไม้นะครับ ใส่มูลไก่แล้วก็ใส่ใบไม้ทับเป็นชั้นๆนะครับ ครับเอาเกลี่ยครับเกลี่ย เราก็จะได้ปุ๋ยหมักชีวภาพปุ๋ยหมักธรรมชาติ จากใบไม้จากมูลไก่นะครับ มูลวัวก็ได้เรามา ใส่สลับกันไปนะครับ หลังจากที่เราใส่ใบไม้แล้วก็นำมูลมูลไก่มาใส่เป็น ทับเป็นชั้นๆนะครับ มูลไก่ประมาณสักห้าเซนก็ได้ สิบเซน จากนั้นแล้วก็เตรียมใบไม้นะครับ เอามาวางเป็นชั้นๆต่อไป ไม้นะครับวางชั้นต่อไปสลับกับปุ๋ยคอกเอ้ยปุ๋ยปุ๋ยคอก มูลไก่นะครับ ใบไม้นะครับ เกลี่ยครับเกลี่ยทับไป เอามาอีกครับใบไม้มาอีก เอาความลงเลยครับ